อี พี ยี่สิบเจ็ด ระวังนะ เขียนมาให้อ่านเล่นๆ สะกิดสะกิด คนมีธรรมะ ดับ เย็น เบา โปร่ง โล่ง สบาย อิสระจากอารมณ์ ไม่โดนความคิดหลอก หมดความหมาย กระแสเย็น มวลเบา ละเอียด ไม่สำคัญตนว่าเป็นอะไร ไม่ยึดแม้ธรรม คำว่าอรหันต์ และคำว่าหลุดพ้น ก็ไม่ต้องการ พ้นจากสมมุติบัญญัติแล้ว มีร้อยคน พันคน ก็เหมือนไม่มี คนหลงยึดธรรม เอาธรรม ไปเป็นศาสตราวุธ ทิ่มแทงผู้อื่น เผาตัวเองและผู้อื่น มีแต่เปรียบเทียบ แต่ละขณะจิต มีแต่ความรุ่มร้อน โดนอารมณ์หลอก มีแต่ความยึดมั่น มีตัวตน เป็นผู้มีธรรม ติดดี จะหลงไปเป็นอรหันต์ เป็นผู้หลุดพ้น เพี้ยนมักเอาอดีต หรือสร้างเรื่องราว มาให้คนหลง ต้องการให้คนยอมรับ อยู่คนเดียวไม่ได้ ต่างกันสิ้นเชิง เราอาจจะพลาดอะไรไปบ้าง สะกิดบ้างอะไรบ้าง เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้มีปัญญาที่สว่างไสว แต่ผู้ใดปัญญามืดบอด จะมองว่าอาจารย์คงไปด่า ก็ขออภัยนะ ไม่ได้ว่าใครเลย แค่วินาทีเดียว ก็อย่าหลงไปเป็นอะไรอะไรเลย กิเลสคือโพธิ แต่โพธิก็เกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีกิเลส แม้ความว่างและความมีแตกต่างกัน แต่มันก็ต้องอาศัยกันและกัน อย่างแยกไม่ออก หากปราศจากความว่าง ความมีก็เกิดไม่ได้ และความมีจะดำรงอยู่ไม่ได้ หากปราศจากความว่าง แก้วน้ำใบนี้บรรจุน้ำได้ เพราะมันว่าง รถวิ่งได้ เพราะถนนว่าง โบสถ์วิหาร บ้านเรือน อาศัยได้ เพราะข้างในว่างเปล่า นก ผีเสื้อ เครื่องบิน โบยบินอย่างเสรีได้ เพราะอากาศมีความว่าง ความว่างจึงมีคุณต่อความมีอย่างสูง และความมีก็ขับเน้นให้ความว่างมีคุณค่า โดดเด่นอย่างอัศจรรย์ โลกใบนี้เกิดเพราะเหตุปัจจัยแห่งการอิงอาศัย จงใช้ชีวิตให้กลมกลืนสมดุล อย่าแสวงหาความมี จนนอนอัดควันพิษ แห่งความยากจนเป็นทุกข์ และอย่าแสวงหาความว่าง จนทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบ ของตนในฐานะสมมติ แห่งความเป็นมนุษย์ หลับตาหรือลืมตา ยืน นั่ง หรือนอน ชายหรือหญิง หนุ่มสาวคนแก่ ฆราวาส หรือนักบวช การดิ้นรนหนีโลกเพื่อพ้นทุกข์ ไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลย หากเธอมีปัญญาเสียแล้ว เธอจะเห็นว่า นิพพานอยู่ในสังสารวัฏ เธอไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอะไร และกอดรัดอะไร เธอไม่จำเป็นต้องหนี หรือสู้ พ้นจากอะไร นิพพานบนดินได้ บนความมีได้ บนความว่างได้ ในชีวิตปัจจุบัน ที่นี่ เดี๋ยวนี้ และธรรมะแท้ คือ ธรรมปัจจุบัน ที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่แหละ แต่ไม่หลงปัจจุบัน แค่ทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัย ให้สมดุลพอเพียงกับตน และมีปัญญามองเห็น เข้าใจธรรมชาติของการตั้งอยู่ เปลี่ยนแปลง และดับไปของทุกสรรพสิ่ง เธอก็จะเป็นผู้มีปัญญา ใช้ชีวิตชิวๆ แต่สงบเย็น โปร่ง โล่ง เป็นประโยชน์ ความสมบูรณ์ ทั้งทางโลกและทางธรรม สามารถเกิดขึ้นได้ควบคู่กัน โดยเธอไม่ต้องเอาอะไร หรือทิ้ง หรือคอยกำจัดอะไร หรือวางอะไร ทุกสิ่งล้วนเป็นอัตโนมัติ ทำหน้าที่เองทุกส่วน เมื่อเห็นทุกสิ่งอัตโนมัติ เอ ไอ จากปัญญาเราไม่ใช่ความจำที่เป็นทิฏฐินะ ไม่เคยเกิด ไม่เคยตายจริงๆ ก็แค่ผ่านมาทักทายชั่วคราว มหากรุณา หรือโพธิจิต คือ จิตที่มุ่งต่อการตรัสรู้และหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อประโยชน์แก่ทุกภพภูมิ มิใช่แค่ดีที่สุด หรือรักเมตตา หรือทำดี แต่หลุดพ้น จากการเป็นสรรพสัตว์ พ้นไปจากผู้โปรด และสรรพสัตว์ พ้นจากผู้ให้และผู้รับ ผู้ช่วยหรือผู้ทำลาย พ้นไปจากผู้ปลดปล่อย ผู้ติดหรือผู้หลุด ถ้ายังหลงเป็นอะไรอะไรอยู่ นั่นคือ เส้นแบ่งเป็นกับดัก ผู้ข้องติดในสังสารวัฏ ที่เธอคิดว่าเป็น แต่ทั้งหมดที่เธอเป็น ก็ยังเป็นแค่นักเดินทาง เป็นสรรพสัตว์ที่ยังติดข้องอยู่ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ถ้าเธอยังเป็นอะไรอยู่ ก็ยังช่วยใครไม่ได้ มีแต่สร้างกรรม ทั้งทางดีและไม่ดี ให้เป็นได้แค่เพื่อนร่วมเกิด เพื่อนแก่ เพื่อนร่วมสังสารวัฏ ไม่ให้ปฏิเสธความหลง และวิ่งหาความรู้แจ้ง พุทธะจะมิใช่สิ่งอื่นใด หากคือ การไปพ้นอย่างสมบูรณ์ จากการมีความเห็นว่า นี่คือสิ่งนี้สิ่งนั้น หากไม่พ้นไปจากสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น เธอจะคงเวียนว่ายอยู่ในทะเล แห่งสังสารวัฏนานแสนนาน ล้วนแล้วมาจากมายาปรุงแต่งที่เธอสร้างเองเล่นเอง คิดไปเอง แต่สิ่งเดิมแท้ไม่เคยบอกอะไร ไม่มีแม้แต่ชื่อ กี่ภพชาติไม่อาจนับย้อนได้ เรายึดเอาขันธ์ทั้งห้าว่าคือฉัน เราคิดถึงกายของฉัน จิตของฉัน เราทำบุญและบาปมากมาย เพื่อสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันคือสังสารวัฏ คือหลงให้ค่า หลงยึดติด หลงไปตัดสิน มันเป็นแค่ความคิดที่เรายึดติดในห้วงเวลา ถ้าสังเกตใจคนเราที่หลงธรรม เกือบทั้งหมดปฏิบัติเพื่อที่จะเอาธรรม เอาดี เอานิพพาน เอาการบรรลุธรรม เอาญาณทัศนะ คุณวิเศษ เอาสวรรค์ เอาชื่อเสียง เอา หรือ เพื่อ เพื่อ มีแต่ความอยาก และความหวัง และความกลัว แค่เสี้ยววินาทีเดียว ที่ไม่เอาอะไรอีกแล้ว ไม่คาดหวัง และไม่หวาดกลัวอะไรอีกแล้ว ดีกว่าตั้งหน้าปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะเอาทั้งโลกและธรรม ทั้งชีวิตสู่ชาติหน้าและต่อไป เมื่อไหร่ไม่ยึด ไม่เหลือปัจจัยสิ่งใดๆให้กังวล เมื่อใจท่านไม่คิดเองแล้ว ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วแล้ว ทั้งสิ่งที่ไปรู้ และสิ่งถูกเห็น ในเวลานั้น นั่นก็คือ การหลุดพ้นแล้ว หลุดพ้นไปจากทั้งสองฝั่ง หรือทำคู่ ทุกอย่างมันก็มีอย่างนั้น แต่เราไม่มีอุปทานร่วมเป็นเจ้าของ เหลือแค่ธาตุที่เป็น เอ ไอ ดำเนินไปเอง แต่ไร้ความเป็นเจ้าของ เปรียบดังน้ำกลิ้งอยู่บนใบบัว น้ำและน้ำมันมีอย่างไร ก็ไม่ทำให้เราสุขหรือทุกข์ได้เลย